นาที
ที่ร้อยเรื่อง
ไม่ไม่ของฉันช่องเจ็ดสั่งเยอะแล้ว
อ๋อ โอเค
หมดซีนฉันแล้วหมดซีนฉันแล้ว
อ๋อเหรออ่า
อิงฟ้าชาล็อต
อิงฟ้าชาล็อต
พูดถึงซีรีส์ของเราหน่อยค่ะ
นาทีร้อยเล่ห์ของเราครับวันนี้บวงสรวงเป็นยังไงบ้างครับ
ได้ค่ะก็จริงๆเป็นเรื่องที่พวกเราน่าจะเคยเล่นมาแล้วด้วยความเป็น comedy เล็กน้อยแต่ก็จะมีในเรื่องของความสัมพันธ์มากขึ้นค่ะตัวเขาจะเป็นเจ้าของรีสอร์ทส่วนหนูก็ต้องเหมือนเป็น feel หนอนบ่อนไส้เข้าไปในรีสอร์ทของเขาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็สุดสุดท้ายแล้วเนี่ยจะใช้เสน่ห์อะไรมัดใจบอสเล็กก็ต้องรอดูค่ะ
อิงฟ้าครับ
ก็เรื่องนี้เป็นแนวอีกแนวหนึ่งที่น่าจะมีความฟุ้งมากขึ้นคือก่อนหน้านี้เราเคยเล่นยูริด้วยกันก็จริงแต่ว่ามันค่อนข้างแบบ ออกไปทางแนวแบบซีเรียสดราม่าเลยเป็นอาชีพราชการเลยอะไรเงี้ยอันนี้ก็น่าจะมีความแบบ relax ขึ้นแล้วก็ความฟุ้งของความเป็นยูริรวมถึง character ใหม่ๆด้วยอะไรเงี้ยเพราะเราก็รับบทเป็นอโปเป็นเจ้าของรีสอร์ทส่วนเขาก็เป็นเลขาที่เราจะเรื่องมันจะดำเนินไปเหมือนแบบเหมือนคล้ายๆความเป็นแบบศัตรูที่รักอะไรประมาณนี้คือเข้ามาด้วยความ ที่เรา เหมือนจะไม่นี่กันนะแต่สุดท้ายก็แพ้ใจกันอะไรมันก็จะเป็น feel ประมาณนี้ค่ะ
เรื่องนี้ฟ้าถนัดเลยเพราะว่าเป็นคนรวย
สักทีเนาะสักทีสักทีอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าจริงๆคือเป็นคนชอบใส่สูทอยู่แล้วด้วยเพราะเรื่องนี้น่าจะได้ใส่สูทบ่อยก็น่าจะเป็นลุคที่คนเห็นเราเวลาไปงานมิสแกรนด์ไปงานอะไรเงี้ยบ่อยอยู่แล้วใช่ค่ะ
การ acting อะไรของเรามันยากง่ายขนาดไหนการที่แบบเป็น
เป็นคนรวยเหรอคะ
เออคนรวยอย่างเงี้ย
ไม่ค่อยชินเลยค่ะปกติถ่ายแต่แบบว่าแนวสังกะสีหลังคาอะไรเงี้ยนี่คือจะได้ถ่ายในรีสอร์ทแบบเย็นๆกับเขาแล้วก็แอบตื่นเต้นเหมือนกัน ค่ะ
เลียนแบบมาจากบอส
บอสไหมบอสเราไหมบอสไหม
อ่า
เป็น reference อะไรยังไหม
เป็น ref เรื่องความขยันละกันเพราะว่าในเรื่องอโปอโปกับ หรือว่าบอสเล็กก็ต้องขยันมากๆในการทำธุรกิจอะไรเงี้ยใช่ค่ะ
แสดงว่า character มันคือไม่ไกลตัวเราเลย
ไม่ไกลแต่อาจแต่บอสเล็กอาจจะไม่ได้มีปักตะกร้า
พูดเองนะ
โปรโมทโปรโมท นี่จริงๆวันนี้แฟนคลับก็มี food support เป็นน้ำพริกปลาสลิดมาแจก ได้ยังคะได้ยังคะ
มาปักตะกร้าที่นี่อีก
ได้ฟรีวันนี้ได้ฟรีวันนี้ได้ฟรีค่ะ
ปลูกฝังเลี้ยงแฟนคลับค่ะเอามาแจกเพื่อนบ้านแฟนชาวด้อม
ชาลอตของเรายังไงครับห่างไกลตัวหรืออะไรยังไงไหมครับ
เป็นเลขา ยังไม่ยังจริงๆยังไม่ได้มีความแบบว่าไกลตัวมากขนาดนั้นค่ะก็คือแต่ในเรื่องของความแสบความซนความแก่นเนี่ยก็คือไม่ต้องไม่ต้องเวิร์กช็อปเพราะว่ามีอยู่แล้วในตัวแต่ในเรื่องของการใช้เสน่ห์ต่างๆเนี่ยก็อาจจะต้องแบบว่าไปไปดูอีกทีนึงว่าจะใช้ยังไงแล้วก็ในส่วนของเลขาจริงๆ character มันค่อนข้างที่จะอายุโตกว่านิดนึงค่ะต้องมาดูอีกทีว่าเราในเวอร์ชั่นที่จะโตกว่าแล้วเป็นเลขาเป็นคนทำงานจริงๆจริงจังเนี่ยคือจะต้องเป็นยังไงค่ะ
ของคู่เรามีแผนรู้แผนหรือยังคะว่าเขาจะถ่ายช่วงไหน
ช่วงไหน
น่าจะอีกสองเดือน
ช่วงสิ้นปีค่ะช่วงสิ้นปีท้ายๆปี
กลับจากยุโรปค่ะ
แสดงว่าปีหน้าก็จะได้ดู
ปีหน้าได้ดู
ประมาณต้นปีหน้าค่ะ
เรื่องที่สองค่ะเรื่องที่สองของของตัวสี่เรื่องใช่นาทีร้อยเล่ห์
ฝากฝากเลยเนาะฝากติดตามหน่อยครับ
ได้ค่ะก็ ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับโปรเจกต์นะคะของพวกเราทั้ง สี่ คู่ โดยเฉพาะเรื่องนทีร้อยเล่ห์ที่อิงล็อตได้รับบทเล่นเป็นอโปแล้วก็ชลดานะคะ ก็ตั้งใจมากๆ อยากจะให้ทุกคนได้เห็นแนวยูริใหม่ๆ ที่อาจจะเคยเห็นพวกเราเคยเล่นกันมาหลายหลายเรื่องแล้ว แต่ว่ารับรองว่าเรื่องนี้เนี่ยมันจะมีอะไรบางอย่างที่มีความฟุ้งที่ทำให้เหล่าสาววายหรือว่าแฟนคลับนิยายต่างๆเนี่ยได้เซอร์ไพรส์กันอย่างแน่นอนค่ะ
ล่าสุดเนาะ fan meet คู่กันที่
บุกแดนลาติน
เออเป็นไงบ้างครับ
ที่บราซิลเม็กซิโกใช่ไหมคะโอ้โหดีมาก
อบอุ่นมาก
ดีมากค่ะ แล้วก็ คือเขารอคอยเรามา สาม ปีกับการที่เราจะไปได้แล้วก็ถือว่าเหมือนเป็นการเปิดศักราชของ จี แอล หญิงหญิงคู่แรกที่ได้ไป แถบลาตินอะไรเงี้ยค่ะก็ตื่นเต้นแล้วก็เราก็ไม่คิดว่าบัตรจะขายหมดทุกที่นั่ง รวมถึงการ การความอบอุ่นการ cheer up อะไรเงี้ยพวกเขาก็เต็มที่กับเรามากๆ ก็มีเสียน้ำตากันไปเยอะกับเซอร์ไพรส์ต่างๆ ที่เขามอบไปให้
บรรยากาศเห็นว่าวันนั้นคนเต็มฮอลเลย มันชื่นอกชื่นใจเราทั้งคู่
ไม่คิดว่าคนจะเยอะขนาดนี้ค่ะ เพราะว่าเราเราอยู่บนเวทีเรามองขึ้นไปอย่างนี้มันแบบเต็มทุกที่นั่งเลย แล้วก็เขาไม่ปล่อยให้เรา dead air เลยค่ะ ถ้ามันเงียบเมื่อไหร่ปุ๊บเขาจะเริ่ม cheer up อะไรอย่างเงี้ยมันเลยทำรู้สึกว่าเออมันมันแบบกระตุ้นความสนุกของเราอยากจะออกไป have fun กับเขาอะไรอย่างเงี้ยทำกิจกรรมร่วมกัน ก็เป็น meet ที่ซึ้งแล้วก็อบอุ่นมากๆอีก meet หนึ่งค่ะ
อย่างชาล็อตก็มี moment แบบหลั่งน้ำตาเลยเนี่ย
ใช่เขาร้องเพลงแบบวันเกิดให้คุณพ่อ ซึ่งแบบว่าตอนวันเกิดคือหนูอยู่ที่เม็กซิโกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เหมือนทำเซอร์ไพรส์ให้ด้วยรู้สึกว่าเออเขา appreciate แบบคนรอบข้างเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะต้องขอบคุณมากๆ
เราเรารู้สึกไงว่าเราเป็นคนเอเชียเราไปตี ตีตลาด
ทาง
ตอนแรกยอมรับว่าแอบกลัวเหมือนกันว่าแบบเฮ้ย ตอนที่มี plan มาแล้วเราคิดว่าบัตรจะขายหมดหรือเปล่านั่นนี่นู่นอะไรเงี้ยแต่ว่าพอประกาศไปก็คือทางเอ่อ produce เหมือนเขาแบบไม่ต้องห่วงเรื่องการขายบัตรเลยนะ เพราะว่าบัตรคือขายเกลี้ยงแล้วตอนทั้งๆที่ตอนนั้นเรายังไม่ได้ทำการโปรโมทอะไรเยอะแยะเลยด้วยซ้ำอะไรเงี้ยก็พอไปถึงก็เห็นถึงความน่ารักของของทุกคน ตอนแรกเรามีแอบกลัวกันว่าเฮ้ยมันจะจะเป็นอย่างนี้ไหมจะอย่างนั้นไหมแต่พอเราไปถึงแล้วสิ่งที่เราคิดไว้ก็ไม่ได้เป็นแบบนั้นเลย ไม่มีความน่ากลัวใดๆทั้งสิ้น แล้วก็ นั่นแหละค่ะเขาก็ น่าจะแบบเป็นการดีใจด้วยที่เหมือนมียูริฝั่งเอเชียได้แบบไปหาเขา แล้วก็น่าจะมีอีกหลาย ๆ คู่ที่จะได้ตามไปด้วยนะคะ
แต่เราเป็นคู่ที่แบบบุกเบิกเลยที่ไปในโซนนั้น
ใช่เราไปชิมลางก่อนค่ะ ไปชิมลางก่อน เดี๋ยวก็ทราบๆมาว่าเดี๋ยวก็จะมี โปรเจกต์ของบ้านเรามีบางคู่ที่จะได้ตามไปด้วย ก็ต้องรอลุ้นดูว่าจะเป็นคู่ไหน
อย่างนี้จะ
อันนี้เซอร์ไพรส์ปะเนี่ยรู้ใช่ไหม
อ่ะยังไม่ได้บอกว่าคู่ไหนไงไปรอลุ้นดูว่าคู่ไหน
จะเป็นการตลาดเปิดตลาดแบบ world tour อะไรที่ต่างประเทศมันจะมีที่อื่นประเทศอื่นอะไรอย่างเงี้ยอย่าง
ยุโรปอะไร
ก็มีค่ะ เดี๋ยวเดือนกันยาเราจะมีไป สิบ วันติดกันเลย ก็คือจะมีบาร์เซโลนาสเปนใช่ไหมคะแล้วก็ฝรั่งเศสแล้วก็อังกฤษสามสามประเทศค่ะต่อกันเลย
ใกล้ใกล้ทั่วโลกยังคะตอนนี้
อ่าคิดว่าน่าจะทั่วแล้ว ค่ะ
เออ
มันเหลือที่ไหนอีกไหม
น่าจะทั่วแล้วค่ะ
ดาวกาแล็กซี่ลูก
ใช่
ไม่อยากไป
เอออย่างนี้เราต้องฝึกพวกภาษาหรือว่าเอาอะไรไปแบบมัดใจแฟนคลับที่แบบต่างประเทศแถวโซนที่เราจะไปบ้างนะ
ก็ต้องมีนะ จริงๆไม่ใช่แค่ภาษาอังกฤษอย่างเดียว อย่างเช่นตอนที่เราไปฝั่งลาตินอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ได้ฟังภาษาอังกฤษออก
อืม
อืม
ทั้งหมดก็เราก็ต้องฝึกภาษาสเปน ฝึกภาษาเอ่อบ้านเขา อย่างเช่นการทักทายบอกรักขอบคุณอะไรเงี้ย ก็คือต้องต้องพูดให้เป็นพอพูดปั๊บคือเขากรี๊ดเลย อะไรอย่างเงี้ย
ไม่อยากได้ยินบ้างจังเลยค่ะ
เออ
ได้
กรีดเลยนะไปกรีดนะ
ค่ะ
เอาอะไร
Hola เนาะ
อ่า
Hola yo soy โอเค
เอ่อ
Hola
Hola yo soy Ingfa
Yo soy Charlotte
Te amo gracias
Te amo
ประมาณนี้
ค่ะ
แค่นี้เขาก็กรี๊ดแล้ว
แปลว่าอะไร
ก็แบบว่าสวัสดีเอ่อนี่อิงฟ้านะ นี่ชาลอตนะ ฉันรักคุณมากๆ ขอบคุณมากๆ
ขอบคุณนะ
ประมาณนี้ค่ะ
เออ
แสดงว่าปีนี้เราก็โกอินเตอร์ ทั้งปีเลยนะคะ
ยาวเลย
ก็น่าจะให้เป็นปีที่เหมือนเราได้ไป meeting ที่ไกลๆอะไรเงี้ยค่ะ จริงๆก็มีทุกปีเนาะ แต่ว่าปีนี้น่าจะเยอะสุด
ใช่
อืม
มันก็เลยทำให้พี่ฟ้าทำงานเยอะจนอยากจะเกษียณ
อย่างนั้น
อ๋อขอโทษพี่พี่ใช้คำ
และปีเท่าไหร่
วกเลย
ชาลอต
อายุเท่าไหร่เนี่ย
ลบหมดนะ
ปีเท่าไหร่
วกเลยเหรอ
อายุเท่าไหร่นะ
พี่ใช้คำเหมือนเข้าแล้ว
จะเกษียณได้อยู่
จะเกษียณแล้วเหรอ
คือจริงๆมันจริงๆมันไม่เกี่ยวไม่ไม่ได้มองว่ามันเกี่ยวกับเรื่องของอายุ
อืม
หรือว่าตัวเลขแต่ตัวเลข <laughs> ตัวเลข แต่ว่ามันน่าจะเกี่ยวกับอายุการใช้งานของร่างกายเรามากกว่า ว่าเราว่าเราไหวที่เท่าไหร่จริงๆคำว่าเกษียณของหนูอาจจะคือมันไม่ได้แบบหายไปเลยเลิกทำงานอะไรอย่างนี้แต่ว่าอาจจะขอเบางานลง แล้วก็เลือกที่จะรับงานที่เรารู้สึกว่าเราไหวจริงๆอะไรเงี้ยเพราะว่าช่วงนี้ก็ต้องบอกว่ามันมีทั้งแบบงานช่วยงานขอหน่อยนะ อันนี้หน่อยนะอะไรเงี้ยมันมันก็มีที่เราจะต้องแบบโอเค เราอันนี้ก็เสียดายโอกาสอันนี้ อันนี้ก็เสียดายมันก็มีทั้งที่เราอยากทำแล้วก็มีทั้งที่เราแบบว่าโอเค มันก็น่าเสียดายอะไรเงี้ยก็ก็พยายามทำให้เต็มที่ที่สุดในช่วงนี้ ก็ต้องยอมรับว่ามันก็แน่นจริง ๆอืม
อืม
กับเรื่องนี้ค่ะ ทางด้านอิงฟ้าได้คุยกับพี่ณวัฒน์ไหมคะเรื่องเกษียณ
ในเรื่องเลยเรื่องนี้
ยังไม่ได้คุยกับเขาโดยตรง แต่เขามองหน้าหนูเขาก็น่าจะรู้แล้วแหละเพราะน่าจะได้ดูในสัมแต่ว่ามีการมีการพูดคุยกับทางกองว่าแบบโอเค กับกับกับผู้รับงานอะไรเงี้ยว่าอาจจะขอขอ คัดงานหรือว่าขอเนี่ยแบบมีส่วนร่วมในการเลือกเลือกรับงานด้วยนะอะไรเงี้ยใช่โดยเฉพาะเรื่องของงานละครงานอะไรที่ไม่ไม่
อืม
ไม่แน่นจนเกินไป
พอเราทำงานหนักเนี้ยค่ะมันส่งผลถึงสุขภาพของเราพี่ฟ้าถึงทำให้พี่ฟ้าแบบอยากที่จะเกษียณเนี้ย
อืม สุขภาพเรา เราที่จะแบบ
ก็ก็ก็ส่งนะคะส่วนมากมันน่าจะเป็นเรื่องของสุขภาพมากกว่าที่เรามองว่าเออเราไม่ได้คือช่วงที่เราได้ตำแหน่งแรกๆมันมาเลยแบบเต็มที่เราทำงานทุกวันได้วันละสี่ห้าอีเวนต์อะไรเงี้ยแต่พอมันเริ่มไปเรื่อยๆเรื่อยๆ speed แรงเรามันก็เริ่มตกมันเริ่มเหนื่อยง่ายขึ้นมันเริ่มมีปัญหาบางอย่างที่เราเรื่องของการตื่นการนอนอะไรเงี้ยก็ก็มีก็มีส่วนรวมถึงภาวะความเครียดเกี่ยวกับการถ่ายละครเกี่ยวกับอะไรเพราะมันก็มีแรงความกดดันอยู่ด้วยของของ ผู้ชมของอะไรเงี้ยที่มีความคาดหวังตามมามันก็ทำให้เราแอบแอบ
อืม
กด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 มันไว้อะไรเงี้ยก็
อืม
ความคิดนี้มันมีมาตั้งแต่เมื่อไหร่
มี มีมันมีมาสักพักใหญ่ๆแล้วค่ะ
อืม
ใช่แต่ว่าเออก็ไม่ได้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 จะหายไปไหน ก็ยังคงแบบ รับงานเหมือนเดิม แต่อาจจะเป็นเหมือนพี่ๆดารานักแสดงที่เขาแบบปีนึงอาจจะสัก สองเรื่องสามเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าปีนี้หนูน่าจะถ่ายประมาณเป็นสิบเรื่อง
อืม อืม
ปีนี้ก็เป็นสิบเรื่อง
แต่แต่จุดไหนจุดไหนที่มันทำให้อิงฟ้าคิดว่าเอ้ยมันต้องเกษียณละอะไรเงี้ยแบบวันวันนั้นมัน
ลดลงแล้วอะไรเงี้ยจะเสียเออจะลด
มันต้องเบรก
อ่ะ fade ใช้คำว่า
มันมี
fade ดีกว่าค่ะ fade เบาลงน่าจะเป็นเรื่องสุขภาพมากกว่าที่รู้สึกว่า
เออเออ อืม
มันมีช่วงวันที่เราไม่ตื่นแบบตื่นลุกลุกไม่ไหวอะไรเงี้ยก็จะต้องมีการแบบฝากคนรอบข้างรวมถึงอารมณ์ที่เรา โมโหง่ายหงุดหงิดง่ายกินไม่เป็นเวลา
อืม อืม
มันก็จะตามมาด้วยอื่นๆที่ตามมาด้วย ก็จะเป็นคนรอบข้างที่คอยสะกิดเราว่าแบบเอ้ยพี่ฟ้าแบบ บางที เหม่ออะไรเงี้ยคือคือหลุดลอยไปนิดนึงอะไรเงี้ยก็มันจะทำให้ส่งผลกระทบกับงานที่เรารับด้วย เราก็ไม่อยากให้มันส่งผลกระทบกับโอกาสที่ลูกค้าให้อยากทำให้แบบมันดีทุกโอกาสที่เข้ามา
แต่ยังไม่ได้ถึงขั้นต้อง consult กับคุณหมอใช่ไหมคะกับปัญหาสุขภาพ
จริงๆมี consult อยู่เรื่อยๆค่ะ ก็พอเหมือนเมื่อวานได้ออกรายการสัมไปก็มีเอ่อในกองทีมในกองเนี้ยค่ะ ก็ทักมาว่าแบบอยากไปตรวจสุขภาพไหมซึ่งจริงๆเราก็ตรวจเรื่อยๆอยู่แล้ว จริงๆน่าหลักๆของฟ้ามันน่าจะเป็นเรื่องของภาวะความความเครียดด้วย เพราะเหมือนเราทำงานอย่างเดียว ก็พยายามจะลองแบบโอเค ถ้ามีวันหยุดให้เราได้ออกไป relax หรือว่า delete หรือว่าไปเจอสังคมเพื่อนหรืออะไรที่แชร์ได้ delete ตัวเองออกบ้างก็ก็คงจะดีขึ้น
แล้วคุณหมอคุณหมอให้คำแนะนำยังไงบ้างคะ
กินยา
ต้องกินยาอย่างเดียวเลยเหรอพี่ฟ้า
กินยาใช่ใช่เพราะบางทีการกินยามันทำให้เราทำงานยากด้วยบางทีอย่างเช่นแบบมันมีเอฟเฟกต์ตามมาอย่างเช่นเรื่องของลิ้นแข็งเรื่องของแบบ เอ่อ delay อะไรอย่างเงี้ยก็ก็ก็นิดหนึ่งทุกวันนี้ก็พยายามฮิวตัวเองด้วยสัตว์เลี้ยงบ้างอ่ะแฟนคลับบ้างหรือว่า สิ่งที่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 ดูหนังบ้างอะไรบ้างก็ที่ทำได้ในในณณตอนนั้นอะไรเงี้ย
ซึ่งตอนนี้คือเริ่มเริ่มกระบวนการการเฟดลง
ยังค่ะ น่าจะต้องเป็นปีหน้า เพราะตอนนี้ก็ยังคงแน่นอยู่ ยังคงแน่นอยู่ แต่ว่าก็พยายามเหมือนเหมือน พอผู้ใหญ่เริ่มทราบเขาก็ จะพยายามเคลียร์อันไหนที่สามารถหยุดให้ได้ก็ก็จะให้หยุดอะไรอย่างเงี้ย
สมมุติถ้าอ่าการการแบบปีหน้าเราเริ่มเฟดงานลงแล้วทุกอย่างมันกลับมาเฟดเหมือนเดิม จะกลับมารับ
เออเราจะกลับมาไหม
กลับก็กลับค่ะ ก็คืออาจจะแค่มีช่วง work life balance อะไรเงี้ยให้มันดีเฉยๆแค่นั้นค่ะ เหมือนตอนนี้มันยัง หนักไปทางการทำงานซะส่วนมากแต่แค่เราเหมือนปรับสมดุลตัวเองให้มัน balance พอดีพอดีก็ก็ก็คงโอเคกว่า
อ่ะพี่ชาลอตค่ะของเราเกษียณเออไม่ใช่
ไม่ค่ะ
เอาขอโทษขอโทษ
ตื่นแล้วโอเค
เป็ดเป็ดเออ
หลับเหม่อไปนานเลยเมื่อกี้
เราต้องศึกษาชาติก่อนลูก
อ่ะ ต้องเป็นมาช่ากันนะ
เออ
อีกแล้วเหรอ
เออ
อีกแล้วเหรอคะ
อ่ะของเราอ่ะของเราได้วางแผนอะไรตรงนี้ไว้บ้าง
ลองวางแผน แผนอะไรไหม
ไม่ จริงๆจริงๆก็มีมีค่ะมีประมาณอีกสักแบบปีสองปีอะไรอย่างเงี้ยช่วงนี้ก็รับงานที่ทางทางกองรับให้ก็จะมีงานใหม่ๆเพิ่มมากยิ่งขึ้นอีเวนต์เยอะขึ้นค่ะส่วนในเรื่องของการแสดงตอนนี้ก็จะมีแค่สองเรื่องค่ะก็ถ้าสนใจก็ยังสามารถได้อยู่ค่ะ
คือคือชาลอตพร้อมที่จะรับงานมาเรื่อย
อ๋อ
ใช่จริงๆหนูชอบทำงานนะ
เออเอาสิ
<laughs> จริงๆหนูชอบทำงาน
เดี๋ยวงานเข้าตัวหาแน่
ใช่ อยากมี feel แบบว่าโอ๊ยเหนื่อยจังเลยอะไรอย่างเงี้ย
นี่ยังเหนื่อยไม่พอเหรอ
ทุกวันนี้แบบโอ๊ย โอ๊ยหลับต่ออะไรอย่างเงี้ย
อ่ะ
อ่ะเราถามพี่ฟ้าดิ
เออ เออถามพี่ฟ้าได้ไหม
ถามพี่ฟ้าดูพี่ฟ้าเขาอยากพูดแบบนี้เปล่า
อ่ะแรกๆพี่ก็เป็นอย่างนี้แหละเนาะ
แล้ว
แล้วสักพัก
เออ
ตอนนี้ไง
สักพักจะเริ่มเข้าใจ
เออ
คือจริงๆมันก็นั่นแหละเอาเอาที่ว่าอยู่ที่ความพอดีมากกว่าพอดีพอดีแบบให้มัน balance กันให้ดีอะไรเงี้ยน่าจะดีกว่า
อาชาลอตตอนนี้เราตกใจไหมเพราะพี่ฟ้าเขาบอกเขาจะ
เขาจะ fade ออก
เขาจะเปลี่ยน
fade ลง
นะ
แล้วเออ
เรื่อยๆเออ
เออ
เขาไม่ได้หายไปไหนเนาะ
ยังอยู่ยังอยู่
เขายังอยู่เขายังอยู่
ยังต้องถ่ายซีรีส์กันอีกเยอะค่ะ
แต่แต่จริงๆหนูอ่ะเห็นเห็นเขาทำงานหนักมาสามปีแล้วเห็นเขาบ่นสองอย่างคืออยากนอนกับอยากเที่ยวเที่ยวแบบพักผ่อนอะไรอย่างเงี้ยซึ่งหนูก็ยังไม่เห็นเขาได้ทำเลยอะไรก็รู้สึกว่าเออเขาคงอยากที่จะแบบมีแค่อาจจะสักหนึ่งอาทิตย์ให้เขาได้ไป recharge เฉยๆในช่วงสามปีอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ สู้ๆนะงานเยอะ <laughs> ทำอะไรไม่ได้ได้แค่ปลอบอะไรอย่างเงี้ยก็ขอให้ให้ได้แบบเที่ยวเยอะๆแล้วก็พักผ่อนเยอะๆก็คือจะคอยบอกตลอดค่ะแต่ก็เข้าใจว่าในช่วงนี้พอมีเข้ามาเราก็ต้องรีบรีบโกยให้ได้เยอะที่สุดอย่างเงี้ย
อันนี้ได้ได้ได้เตรียมบอกแฟนคลับหรือยังคะเชื่อว่าเขาน่าจะต้องใจหายอยู่นะพี่ฟ้า
ได้บอกแฟนคลับหรือยัง เออใจหายแน่นอนน้ำตาไหล
โอ้ยจริงๆแฟนคลับก็อยากให้เราได้พักเพราะว่าทุกคนก็สู้ไปด้วยกันตลอดสามปีคือมีงานที่ไหนไปด้วยกันขึ้นเหนือล่องใต้บางทีจังหวัดวันนี้อยู่จังหวัดนี้พรุ่งนี้โดดไปอีกที่หนึ่งบินไปอีกประเทศหนึ่งอะไรเงี้ยเขาก็รับรู้มาตลอดอะไรเงี้ยจริงๆตัวแฟนคลับเองเขาก็อยากให้เราแบบ
อืม
balance ให้ดีเช่นเดียวกันก็ก็เป็นห่วงเรื่องสุขภาพเราด้วยอะไรเงี้ย
อาจจะแต่ยืนยันว่าไม่ได้ถึงขนาดแบบเออ
อืม ไม่ได้หายไปเลยเนาะ
ไม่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 ค่ะแค่อาจจะแบบว่าไม่ได้ไม่ได้เจอกันแน่นทุกวันอะไรอย่างงี้ใช่
เอออืม ด้อมเธอร้องให้ตายแน่โอเค
โอเค โอเคค่ะขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อะไรอ่ะ อะไร
ขึ้นข้างบน
เดินขึ้น
ขึ้น